สวัสดีครับพบกับนัก สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ใครตามหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กกระทัดรัดวันนี้มีเจ้าตัวนี้มาแนะนำเลยโอ้โหบอกเลยทั้งคุ้มค่าทั้งประหยัดน่าใช้จริงๆนะครับขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบเก้า Honda บี อาร์ วี ตัว Top หนึ่งจุดห้า SV ไมล์ สี่หมื่น Honda บี อาร์ วี สองพันสิบเก้า ครับ ตัวนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวเลย โมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า แท้นะฮะ แต่ว่าเป็นตัวก่อน Minor Change นะฮะ เป็นกระจังหน้าตัวแรกเลยนะครับ เป็นตัว Top ด้วย หนึ่งจุดห้า SV รถใหม่ป้ายแดงนะครับ แปดแสนสองหมื่น บาท รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ สี่หมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ สำหรับการใช้งานนะฮะต้องบอกเลยว่าใครที่เล็งรถตระกูลแบบพวกฮัชแบ็กเช่น Jazz City ลองดูเจ้าตัวนี้ในงบประมาณพอๆกันโอ้โหผมว่าคุ้มฮะเพราะว่าไปได้ถึงเจ็ดที่นั่งเอาไว้ใช้งานได้หลากหลายนะขนของท่องเที่ยวใช้ทั่วไปได้หมดเลยนะครับวันนี้เพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนี่คือสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยครับกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมลายนี้เลยนะฮะสองชั้นด้านบนด้านล่างสวยๆโลโก้ใหญ่ๆไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟยังสวยยังใสปิ๊งใช้ได้มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสใช้ได้เลยนะครับสวยดูดีนะครับมีไฟตัดหมอกให้นะวัสดุต่างๆยังสวยมากอ่ะสีสันครับมาด้วยสีขาวมุกออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายนะครับเงางามโดดเด่นวิบวับวิบวับเรื่องสีสันมันต้องเคยมีเก็บสีกันบ้างนะฮะตามสไตล์รถครอบครัวแต่ชนหนักไม่มีแน่นอนสำหรับฝาโปร่งนะฮะเท่าที่ดูสะเก็ดมีบ้างเบาๆขนแมวมีนิดนึงหน่อยๆนะฮะแต่ภาพรวมดูแล้วผมว่าปล่อยตามธรรมชาติได้เพราะวันนี้ผิวเขาสวยเขาเนียนเขาใสนะดูแล้วปล่อยเลยครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรเคาะไป ยังบางใช้ได้นะครับ กันชนก็สวยนะครับอาจจะมีสะเก็ดบ้างเบาๆแต่ดูแล้วไม่เด่นไม่ชัด ไม่ต้องทำอะไรปล่อยเลยนะฮะตามธรรมชาติไม่ต้องไปยุ่งอะไรทั้งนั้นสีสันวันนี้โอเคดูดีภาพรวมแถบขวานะครับที่เห็นนี้บันไดจริงๆตามสเปคโรงงานไม่มีนะครับเจ้าของเดิมใจดีติดเพิ่มมาให้เราขอบคุณมากนะฮะคิ้วโครเมียมอันนี้ตามสเปคโรงงานมีนะอันนี้ยังสวยนะฮะกาบพลาสตงพลาสติกอันนี้ตามสเปคโรงงานมีให้อยู่แล้วนะสวยเลยนะครับ อ่ะสีสันแถบขวาเท่าที่ดูนะฮะโดยรวมเนี่ยใช้ได้ แต่จะมีข้อคือประตูคนขับเนาะ ที่มีถลอกเบาๆ จำเป็นต้องเก็บสีให้สำหรับประตูคนขับ ส่วนบานอื่นขออนุญาตขัดอย่างเดียวแล้วกันนะฮะสีสันที่เหลือใช้ได้ปล่อยตามธรรมชาติได้มือจับเป็นโครเมียมพร้อม Smart Entry เจ้าของเดิมใส่เบ้ารองกันรอยมาให้ขอบคุณมากให้ฟิล์มให้กันสาดมาเรียบร้อยเลยกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถ นะมีถลอกเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดมีไฟเลี้ยวให้นะครับด้านบนมีตัวยึดแหลกหลังคามาให้ตามสเปคโรงงานนะครับแล้วก็หลังคาก็ยังดูดีใช้ได้ ดูแล้วก็ไม่ต้องยุ่งอะไรไม่ต้องทำอะไรเคาะไปยังบางนะครับล้อรุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกล้อหน้านะครับแม็กลายนี้เลยตัว เอส วี หน้าเงาร่องสีเทาแม็กหน้าขวาสวยไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรสมบูรณ์ใช้ได้ส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาบริดสโตนเบอร์ สองศูนย์ห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะครับปี อะไรยี่สิบสองเลยโอ้ถือว่ายังค่อนข้างใหม่นะครับดอกสวยมากนะดอกมาเต็มมาลึกเลยนะ ใช้ได้สองหรือสามปีสบายๆนะฮะอ่ะล้อหลังขวาก็ใช้ได้นะครับสวยเรียบร้อยไม่มีถลงถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทยางบริดสโตนปียี่สิบสองนะครับดอกสวยดอกลึกดอกเต็มใช้กันยาวๆ ประตูหลังขวาเปิดมาแล้วครับ ขอบยางดึงออกมาจัดว่ายังเหนียวมากไม่ค่อยมีใครดึงอึ๊บเหนียวจริงๆเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในก็สวยๆแห้งๆเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูน็อตเดิมนะฮะไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนน็อตไม่มีขยับสติกเกอร์ครบทุกแผ่นทุกจุด เสาขวาหน้านะฮะขอบยางเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวซอกประตูสวยแห้งเดิมใสไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำนะฮะด้านหลังกันต่อเลยคันนี้เจ้าของเดิมใส่สปอยเลอร์เพิ่มมาให้เราอันใหญ่โตมโหฬารนะก็เรียบร้อยได้ดีใช้ได้ขอบคุณมาก กระจกหลังของเดิม ฮอนด้า นะฮะไฟท้ายซ้ายสวยฝาโปรงหลังสวยเรียบร้อยเลยไฟท้ายซ้ายขวาสวยกันชนด้านหลังเรียบร้อยด้านล่างเป็นพลาสติกสีดำด้านมาพร้อมเซ็นเซอร์สองจุดนะสีสันโอเคฮะเรียบร้อยสวยเลยรุ่นนี้เก็บล้ออะไหล่เหมือนรถกระบะมุดกันหน่อยละกันล้ออะไหล่ยังอยู่ดีนะฮะช่วงล่างแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ฝาท้ายรุ่นนี้ไม่มีไฟฟ้านะเปิดด้วยมือแต่ก็เบาๆเปิดไม่ยากเปิดมาแล้วตะเข็บด้านหลังเดิมหมดเม็ดอาร์คสวยงามแห้งสนิทนะครับฝากระโปรงหลังน็อตเดิมไม่มีถอดนะฮะ ตะเข็บซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะฝาท้ายน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะฝาท้ายเดิมหมดนะฮะแห้งสนิทแนวซิลิโคนเดิมตรงเป๊ะ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาดูด้านหลังนะครับ รอบนอกแถบซ้ายแถบนี้สวยครับสีสันแถบนี้ดูแล้วโอเคไม่ต้องทำอะไรนะครับไปตามนี้ได้เลยสีสวยเนียนตลอดทั้งแถบเป็นเนื้อเดียวกัน เคาะไปยังบางใช้ได้นะฮะ กระจกมีไฟเลี้ยวให้นะครับ มีเบ้ารองกันรอยให้มีฟิล์มมีกันสาดมาให้บันไดเจ้าของเดิมซื้อเพิ่มมาให้ขอบคุณมาก ล้อหลังเป็นดัมเบรกแม็กหลังซ้ายก็สวยเช่นกันไม่มีถลอกอะไรเลยนะครับยางบริดสโตนปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะดอกสวยมากใช้กันยาวๆนะฮะล้อหน้าดิสเบรกแม็กหน้าก็สวยครับเรียกว่าสี่ล้อขับฝีมือนะครับไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยยางปี สองพันยี่สิบสอง ดอกมาเต็มใช้กันยาวๆประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วขอบยางเหนียวมากเม็ดอาร์คสวยงามเสียงดังปัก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 นะอ่าอยู่ครบ เสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีขยับสติกเกอร์อยู่ครบแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ซ้ายครับผลิตและประกอบประเทศไทย เลขเครื่อง แอล สิบห้า นะฮะ หนึ่งหกหกศูนย์สองหนึ่งศูนย์เก้า ตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช ดี จี พี หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าห้าห้า เสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเหนียวเหลือเกินเม็ดอาร์คอยู่ครบ ตลอดทั้งแถบซอกในสวยแห้งเดิมไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำนะฮะ ภาษีอยู่ไหนเจ้าของเดิมเพิ่งต่อมาให้เราขอบคุณมากหมดปีหน้ามิถุนาใช้กันยาวๆกระจกแจ้งให้ทราบผมเปลี่ยนให้เองเพราะว่าตอนเข้ามา มีสะเก็ดหินค่อนข้างใหญ่ตอนแรกว่าจะไม่เปลี่ยนแล้วแต่มันอยู่ตำแหน่งที่บดบังสายตาคนขับก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนให้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูภาพประกอบเล็กน้อยปิ้ง ปิ้ง และปิ้ง อ่ะวันนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะฮะจะได้สวยดูสบายตาขับง่ายไม่บดบังทัศนวิสัยนะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันอันนี้ก็คือเครื่องยอดนิยมของ Honda เลยฮะเครื่องบล็อกเดียวพวก Jazz หรือ City เป็น i-VTEC ฮะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที ครับรุ่นนี้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้าครับเติมได้ถึง อี แปดสิบห้า เลยอัตราสิ้นเปลืองสูงสุดสิบห้าโลลิตรครับคันนี้ได้ไมล์น้อยครับ สี่หมื่น โลไมล์แท้เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สมาโครงสร้าง ซอกในฝั่งขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับตัวอักษรคมกริบเลยรูกลมคมกริบนะเบ้าโช้คสวยงามแห้งสนิทเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามแห้งๆแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะฮะมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะซอกในซับในเดิมหมดฮะผิวพรรณแห้งๆรูกลมคมกริบแชสซีมองลงไปแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามคันหน้ามีพลาสติกบังนะฮะแต่ยังพอมองเห็นผิวด้านล่างว่าต้องเป็นสีเทาขุ่นๆแบบนี้แบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้นะครับ แก้มซ้ายขวาน็อตเดิมทุกตัวฮะซอกในน็อตเดิมทุกตำแหน่งน็อตไม่มีขยับตัวอักษรคมๆเบ้าโช้คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะแม้แต่ฝากระโปรงน็อตก็เดิมทุกตัวไม่เคยถอดเลยสุดยอดมากนะครับสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดเรียบเนียนสวยงามกันร้อนยังดูดีรูกลมคมกริบสติกเกอร์ครบทุกแผ่นแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์ครบทุกแผ่นสติกเกอร์ครบทุกแผ่นน็อตไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียวแถมเลขเครื่องให้หน่อยนะ แอล สิบห้า ลงท้ายด้วย หกหกศูนย์สองหนึ่งศูนย์เก้า นะฮะเดี๋ยวไปดูด้านในกันไปตัวท็อป เอส วี ก็จะได้เบาะหนังแท้สีดำได้สีเทาที่เห็นนี้คือหนังแท้เนื้อเดิมจากโรงงานทุกชิ้นฟอกขึ้นมาแล้วโอ้โหเนียนเวอร์กับไมล์แค่สี่หมื่นเนียนกริบ นะฮะ เหี่ยวย่นมีบ้างเบาๆตามธรรมชาติตามปีกแต่ที่เหลือนี่โอ้โหสวยมากนะฮะ แผงประตูนี่ยิ่งเนียนเลยครับเนียนเนียนนะเอาไมล์แค่สี่หมื่นเนียนกริบไม่มีริ้วไม่มีรอยฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็นลามิน่ายังสวยใช้ได้ขอบคุณมากประตูด้านหลังฟิล์มลามิน่าแผงประตูเนียนมากเนียนกริบเลยนะฮะสวยมาก เบาะแถวกลางยิ่งสวยเลยโอ้โหสวยสุดยอดเลยนะฮะเนียนไม่เคยแบบ ดูแล้วไม่สะเทือนเลยนะครับผมเชื่อว่าคันนี้แบบไม่ได้มีแบบเด็กลงเด็กเล็กแน่นอนนะฮะน่าจะใช้ส่วนตัวเป็นหลักหัวหมอนสามตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีท อ่ะพับตบเด้งปีนเข้าปีนออกง่ายแถวสามก็ดูแล้วนั่งสบายนะครับพื้นที่หย่อนแข้งหย่อนขามีมาให้เยอะเบาะตัวใหญ่นั่งสบายมีร่องวางแก้วน้ำซ้ายขวาไฟเพดานมีครบ นะครับนี่แผงท้ายรุ่นนี้เป็นสักหลาดสีดำยังสวยมากนะฮะงานพลาสตงพลาสติกสวยมากดูแล้วเนี่ยไม่ได้แบบว่าขนของอะไรเลยริ้วรอยแทบไม่มีไม่สะเทือนเลยมีถาดรองมาให้ด้วยพรมด้านล่างสวยมาก นะครับด้านขวาเป็นช่องเก็บแม่แรงซึ่งอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบครันเลยนะครับ เบาะแถวสามสวยเลยเนียนกริบฮะแล้วก็ปรับเอนได้ประมาณนี้นะฮะแยกซ้ายขวา และถ้าอยากจะขนของกันแบบเต็มที่พับแบบนี้ไปเลย นะแล้วก็ดึงตรงนี้มา แล้วก็ยก แล้วก็ไปเกี่ยวกับไอ้เบาะแถวกลางนะเราก็จะมีพื้นที่เก็บของได้แบบเต็มพิกัดเลยฮะเดี๋ยวผมไปลองนั่งแถวกลางให้เช่นเดิมผมทดสอบโดยการถอยเบาะคนขับสุดเลยเนี่ยครับปรากฏว่ายังเหลือพื้นที่ครับยังไม่ติดเข่าโอ้ใช้ได้ดูถือว่ากว้างอยู่นะครับแล้วก็องศาการเอนเดี๋ยว เอนได้เยอะอยู่นะนี่โอ้โหลงได้เยอะมากเลยขับทางไกลนี่นอนสบายเลยนะครับและแยกหกสิบ สี่สิบด้วยและที่สำคัญเดินหน้าถอยหลังอีกได้อีกนิดหน่อยนี่ เฮ้ยเจ๋งอ่ะนะเบาะแถวกลางนี่สวยทุกตัวเลยนะฮะเนียนกริบเลยและแถมมีแอร์เพดานด้วยปรับความแรงได้สามระดับนะครับเพดานสูงนั่งแล้วปลอดโปร่งไม่อึดอัดเลยเหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวหรือว่ารถท่องเที่ยวด้วยนะฮะแผงประตูสวยเนียนกริบไม่มีริ้วไม่มีรอยฟิล์มลามิน่าสวยๆเลยนะประตูหน้าซ้ายก็สวยเช่นกันครับแผงสวยหมดเลยทุกบานฟิล์มลามิน่าสวยใช้ได้ตัวเบาะนี่สวยหมดเลยนะครับเนียนกริบเลยนะฮะเดี๋ยวไปลองขับกันกุญแจก็เหมือนเดิม immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบ เป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิมนะฮะ สตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์แท้ สี่หมื่น โลเท่านั้นเองไมล์น้อยมากเปิดแอร์ครับแอร์ดิจิตอล ปรับความแรงได้เจ็ดระดับ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลมีแอร์ auto ด้วยนะฮะปรับได้สองทิศทาง แล้วก็มีแอร์หลังให้ คอนโซลด้านหน้าฮะ รุ่นนี้จะเป็นงานพลาสติกแข็งๆสีดำล้วนก็ยังสวยเนียนดูดีใช้ได้ถุงลมคู่พร้อมเบรก เอ บี เอส หน้าจอยังเหมือนเดิมนะคล้ายๆ City คล้ายๆแจ๊สเลยมี เอ ยู เอ็กซ์ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี ครบ เป็นระบบสัมผัสพร้อมภาษาไทยเชื่อมต่อโทรศัพท์เล่นเพลงจากมือถือได้นะฮะนู่นนี่นั่นมีให้ครบครัน นะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ตุ๊ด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 มีกล้องหลังให้มุมมองเดี่ยวพร้อมเส้นกะระยะ ด้านล่างฮะเป็นช่องเก็บของ เล็กๆเล็กๆน้อยๆ power outlet หนึ่งรูร่องวางแก้วน้ำสองคันเกียร์คอนโซลเกียร์สวยมากเนียนกริบแทบไม่มีรอยอะไรเลยนะครับสวยมากๆนะฮะเบรกมืออันนี้เหมือนเดิมนะฮะตรงกลางร่องวางแก้วน้ำอีกหนึ่ง พวงมาลัยฮะมีปุ่ม multi function ให้นะครับไม่มี cruise control โลโก้สวยมากวัสดุต่างๆเนียนกริบเลยนะฮะเนื้อพวงมาลัยนี่หนังนี่สวยมาก เนียนเลย แต่รุ่นนี้จำได้ว่าปรับได้แค่สองทิศทางฮะขึ้นกับลง นะน้อยไปนิดนึงได้แค่ขึ้นกับลงจอบกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้หนึ่งบานคนขับ central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็ได้พับไฟฟ้าด้วยนะฮะมีระบบควบคุมการทรงตัวมาให้กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก มีไฟด้านหน้าหนึ่งดวงด้านหลังอีกหนึ่งดวงเพดานมีที่บังแดดเป็นสีดำมีกระจกให้ สองฝั่ง มีเจิมนิดหน่อยฮะตามสไตล์รถบ้านมีกันบ้างด้านหน้าส่วนด้านหลังไม่มีอะไรด้านหลังนี่เนียนกริบฮะด้านหลังนี่เนียนกริบเลยนะครับ เกะซ้ายคันนี้เจ้าของเดิมใจดีมีแถมประกันชั้นหนึ่งเหลือมาให้เราซึ่งผมก็เอาไปเคลมกระจกให้ละ <laughs> อันนี้ผมใช้ประกันภัยชั้นหนึ่งเคลมให้นะฮะเป็นของเมืองไทยนะฮะเมืองไทยประกันภัยหมดยี่สิบเจ็ดเมษาปีหกแปดหรือปีหน้านั่นเองนะครับ เป็นเบี้ยชั้นหนึ่งนี่เบี้ยชั้นหนึ่งประวัติดี นะฮะประวัติดี นะครับสรุปว่าเหลือถึงเมษาปีหน้านะครับสำหรับใครซื้อเงินสดผมแถมลูกค้าเดิมแถมให้เอาไปเลยแต่ถ้าใครจัดไฟแนนซ์ไม่เกี่ยวต้องซื้อกับไฟแนนซ์อยู่แล้วนะฮะก็มีไว้ดูเล่นๆนะฮะ สำเนารถโมเดลผลิตครับ ปี สองพันสิบเก้า แท้นะฮะป้ายกรุงเทพจดทะเบียนก็มิถุนาสองพันสิบเก้าสีขาวเดิมโรงงานเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช ดี จี ลงท้าย พี หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าห้าห้า เครื่องยนต์ แอล สิบห้า แซด หนึ่งหกหกศูนย์ สองหนึ่งศูนย์เก้า เบนซิน สี่สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าสมุดคู่มือแฟ้มใช้งงใช้งานเรามีให้ครบนะครับ นะ สมุด คู่มือใช้งานทั่วไปมีให้สมุดคู่มือหน้าจอมีให้สมุดเข้าศูนย์มีให้นะครับ คันนี้ผู้ชายขับครับมือแรกมือเดียวครับออกรถเมษาฮะปี สองพันสิบเก้า นะครับ ธัญบุรีฮอนด้าคาร์เป็นสีขาวมุกครับ White Orchid Pearl เครื่องยนต์ แอล สิบห้า แซด วัน หกหกศูนย์ สองหนึ่งศูนย์เก้า ตัว Top SV ปี สิบเก้า นะฮะเลขตัวถังลงท้ายด้วย พี หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าห้าห้า ไมล์สี่หมื่นแท้ครับผม แล้วเข้าศูนย์ตลอดด้วยนี่สุดยอดเลยเมษาที่ผ่านมาก็เอ้ยไม่ใช่เมษาปีที่แล้วก็เพิ่งเช็ค สามหมื่นสามพัน โลนะฮะ เดี๋ยวรอบนี้เอาเข้า ฮอนด้า กัลปพฤกษ์ให้ ไปลองขับกันเลย เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าเครื่องบล็อกเดียวกับ Honda Jazz หรือ City เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เล็งๆพวก Jazz หรือ City นะฮะในงบพอๆกันตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ผมว่าน่าสนใจนะเพราะว่านั่งได้เจ็ดคนเลยแล้วกว้างด้วยนี่แล้วออกตัวพุ่งใช้ได้เลย feel การขับนี่แจ๊สชัดๆนะฮะออกตัวไปพุ่งใช้ได้นะครับก็ถือว่าขับสนุกเบรกจึ๊กช่วงล่างแน่นนุ่มเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายนะครับ พวงมาลัยก็โอเคนะฮะไม่หนัก กำลังพอดี นะฮะ feel ขับนี่เหมือนเลยเหมือนแจ๊สเหมือนซิตี้เดะเลยนะครับ นะมีกล้องหลังให้ในตัวเสร็จสรรพก็เรียกว่าขับง่ายใช้งานคล่องนะครับ บอดี้เนี่ยอาจจะ ยาวกว่าหน่อยนะฮะแต่พื้นฐานโครงสร้างตัวเดียวกันนะฮะระยะซ้ายไปขวาพอๆกัน หลังคาสูงกว่านั่งแล้วสบายปลอดโปร่ง นะเพราะฉะนั้นเป็นรถที่ใช้ส่วนตัวได้ใช้ขนของเบาๆได้ท่องเที่ยวได้นะในงบประมาณอันจำกัดช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มใช้ได้ อะไรหลายตัวก็ใช้เทียบกันได้กับ City Jazz พวกเครื่องเนี่ยใช้กันได้นะ อ่า วงเลี้ยวแคบนะ อ่าแคบเลยแหละ ไม่ต่างอะไรจาก City หรือ Jazz แคบมากนี่ผมไม่ได้หักหมดด้วยนะฮะกลับรถง่ายเลยทีเดียวผ่านไม่ต้องโยกนะเหลือเหลือเลยพี่น้องเพราะฉะนั้นวันนี้บอกเลยนี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมว่าคุ้มนะ อ่าราคา พอๆกันแต่ได้ถึงเจ็ดที่นั่งนะฮะ ไปด้วยกันมันกว่านะฮะ เครื่องตัวเดียวกัน พันห้าร้อย โอ้คุ้มจริงๆนะเดี๋ยวไปดูราคากันเลยไป Honda บี อาร์ วี สองพันสิบเก้า ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยหรือ หนึ่งจุดห้า SV นะฮะแต่เป็นตัวก่อน Minor Change นะฮะโมเดลผลิตนี่ปี สองพันสิบเก้า แท้เลยนะครับรถใหม่ป้ายแดงค่าตัวของเขา แปดแสนสองหมื่น บาทได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกเช่นเคยรับประกันโครงสร้างฮะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ สี่หมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับวันนี้ฮะ Walk in หน้าร้านเราตั้งขาย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหคุ้มค่าน่าใช้จริงๆนะฮะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะฮะมี warranty ให้ด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนออกรถเช่นเดิมฮะเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ ฮอนด้า เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะฮะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย บี อาร์ วี สองพันสิบเก้า ตัวท็อปไมล์แค่ สี่หมื่น และได้สีขาวด้วยนะฮะอย่าช้า add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆก็ไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม